บริษัทอื่นเขาบอกว่า microinverter มันใช้งานยาก ทุกคนจะบอกว่า string นะง่ายหน้างานจริงอะไม่มีคำว่าง่ายหรอกเครื่องกลับมาน่าจะเกือบ 2 อาทิตย์ได้ รวมแล้วเนี่ยรอไปประมาณ 21 วัน microinverter หนึ่งตัวพัง มันไปช็อตปุ๊บแล้วพิจารณาทำงานปุ๊บแม่งหยุดทำงาน รู้วันเนี้ยพรุ่งนี้ตอนบ่ายเปลี่ยนเสร็จแล้ว เราไม่ต้องดับระบบโซล่าที่เหลือยังทำงานอยู่ นี่คือจุดต่างนะบริษัทอื่นน่ะที่เขาทำ string inverter เขาบอกว่า microinverter มันใช้งานยาก ผมก็เลยถามว่าผมขอถามพี่คำถามหนึ่งเขาทำ microinverter ปะเขาบอกว่าเขาไม่ทำเขาบอกว่ามันทำยากก็เลยบอกว่าโอ้พี่งั้นพี่ต้องหยุดฟังเขาก่อนพี่ลองฟังผมก่อนเพราะเลยรู้ว่าพี่ผมมาทำทั้ง string ทำทั้งไมโคร <laughs> ฉะนั้นน่ะตั้งต้นนะพี่เราคุยกันที่ตัวอินเวอร์เตอร์ก่อนอินเวอร์เตอร์เนี่ยถ้าเกิด ผมเอาตัวใหม่มาใส่พี่ไม่ได้นะเวลามันเสีย อย่างล่าสุดผมมีหลังหนึ่งขึ้น internal short circuit ผมต้องเอาอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นนะไปส่งเคลมอ่ะตั้งแต่process แรกเลยผมรอ approve 3 วัน ผมจะแกะออกมาเขาบอกว่าอย่าเพิ่งแกะให้ on อินเทอร์เน็ตไว้ก่อน on เครื่องไว้อย่างนั้นก่อน แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขาเช็คเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาแจ้งมาผ่านทาง support อ่ะเราก็นั่งรอไป3วัน วันนั้นเข้าไปนะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอวัดโวลต์วัดแรงดัน เช็คค่า description error ส่งให้เขาไป รอไป 3 วัน เขาแจ้งมาว่าโอเค ถอดไปเคลมได้แล้ว เข้าไปบ้านลูกค้าวันที่ 4 ถอดเครื่องออกมาส่งไปเคลมส่งไปเคลมน่าจะรอถ้าจะจำไม่ผิดนะ เครื่องกลับมาน่าจะเกือบ 2 อาทิตย์ได้ แล้วเครื่องกลับมาเสร็จปุ๊บก็ค่อยเอาเครื่องไปติด รวมแล้วเนี่ยรอไปประมาณ 21 วัน ตั้งแต่วันที่ไฟดับยันไฟติด แล้วประเด็นคืออะไร ประเด็นคืออินเวอร์เตอร์ เวลาที่เราเอาไปติดที่ที่หนึ่งอะก่อนที่มันจะทำงานได้ เราต้อง setting ค่าถูกป่ะพอเรา setting ค่ามันเสร็จปุ๊บอะมันล็อก <laughs> กับไซนี้ ปัญหาคือถ้าเกิดผมเอาเครื่องใหม่ที่ผมมีสต็อกไปใส่ให้ลูกค้า ผมเอาไปใช้ต่อที่ไหนดีอะผมเพราะว่าประเด็นอะคือมันมีเคสหนึ่งตอนนั้นผมไปทำอยู่ที่แถวๆสำเพ็ง2อยู่ตรงแถวพระราม2ตัวเนี้ยติดไปเสร็จปุ๊บผมว่าค่ามันเพี้ยน ผมสัมผัสได้ว่ามันแปลก ผมก็เลยเอาอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่มาใส่พอใส่เสร็จปุ๊บอีกตัวเนี้ยเอาไปใส่ที่อื่นไม่ได้ on ระบบไม่ได้ on ระบบไม่ได้จะทำไงอะส่งกลับไปหาให้ support reset ให้หน่อยโดนบ่นเป็นชุดเลยพี่ก็บอกว่าไม่ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะเคลมคือคุณก็จะต้องแจ้งเรื่องก่อน แบบคุณต้องติดทิ้งไว้ให้มันตรวจสอบก่อนอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบเข้าใจว่าถ้าเกิดสมมติว่าของลูกค้ามีปัญหา ยังไงเราก็ต้องเอาเครื่องเนี้ยไปส่งเคลมให้เขาเราต้องรอเครื่องกลับมา ซึ่ง lead time มันระดับ 20 วันอะตอนนั้นที่ปิงเจอปิงแบบโอ้โหลูกค้าบ่นหูชาพี่พอ 20 วันนี่คือเกือบเดือนแล้วนะในขณะที่อีกหลังหนึ่งเป็น microinverter อยู่ที่สระบุรีอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัวพังเคสนั้นอะจริงๆอะคือตอนแรกอะเราติดแผงไว้ใช่ป่ะแล้วเสร็จปุ๊บอะคือโครงสร้างหลังคาลูกค้า คือเหมือนลูกค้าเขาทำโครงสร้างมาแล้วมันเหมือนแบบมันไม่แข็งแรงพอ มันเลยมีความแบบตกท้องช้างนิดนึงอะแล้วลูกค้าก็เลยบอกว่าเอ้ยย้ายแผงได้ไหมเราก็เลยจับแผงอะย้ายพอย้ายเสร็จปุ๊บอะปรากฏว่าไอ้สายปลั๊ก Q cable ที่เราต้องเสียบกับอินเวอร์เตอร์มันไม่แน่น แล้วพอมันไม่แน่นเสร็จปุ๊บอะคือด้วยความที่หลังคาที่เราติดอะมันคือหลังคาที่ของบ้านแกชั้น2อะแกจะมีชานปูนแล้วแกเดินเปิดประตูออกมาได้เลย แล้วแกก็มาฉีดน้ำได้เลยแล้วคือคุณพ่อเกษียณแล้ว คุณพ่อก็ฉีดน้ำทุกวันเลยไง น้ำเข้าพอคราวนี้น้ำก็เข้าเสร็จปุ๊บใช่ปะมันกลายเป็นว่ามันช็อตมันไปช็อตปุ๊บแล้ว Rapidshutdown ทำงานปุ๊บแม่งหยุดทำงานพอไม่หยุดทำงานเสร็จปุ๊บคราวนี้ขึ้นมาที่ระบบเราว่าอ้าวเฮ้ยไม่ไปทำงานทำไงดีวะก็เลยวิ่งเอาอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัวไปเสร็จปุ๊บก็จับเปลี่ยนก็คือรู้วันเนี้ยพรุ่งนี้ตอนบ่ายเปลี่ยนเสร็จแล้วเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่า lead time ในการเคลมมันสั้นมากแล้วก็ในช่วงเวลาที่เราเคลมอ่ะเราไม่ต้องดับระบบโซล่าที่เหลือยังทำงานอยู่นี่คือจุดต่างนะอันนี้คือพูดถึงไมโครคราวนี้ถ้าเกิดมาพูดในอีก part หนึ่งอ่ะคือแผงโซล่าแผงโซล่าอ่ะอย่างสมมติว่าถ้าเกิดแผงโซล่ามีปัญหาระบบไมโครแจ้งเป็นจุดอยู่แล้วขึ้นไปถอดน็อต4ตัวแล้วจบเลยใช้เวลาเต็มที่นะให้อย่างเออระเหยแบบนั่ง chill กินลมชมสะพานเต็มที่นะ2ชั่วโมงอย่างแย่เลยแบบขี้เกียจทำงานเลยในขณะที่ถ้าเกิดเป็นระบบ string มันมีเคสหนึ่งปิงเคยไปทำมาอยู่ที่แถวๆคลอง3บ้านหลังเนี้ยคือมันเป็นหลังคา CPAC มีอยู่2ด้านเป็นบ้านที่มีเหมือนมีหลังคาอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งแบบนี้ประเด็นคือแผงโซล่ามีอยู่แผงหนึ่งมีอยู่ string หนึ่งมันร่วงไฟไม่ออกไฟเป็นศูนย์ string นั้นดับไปเลยทั้ง string ทำไงอะ รีบเข้าไปดูเปลี่ยนแผงโซล่าแผงเดียวนะ4:30เพราะอะไรรู้ว่าพอ string inverter มันไม่บอกเราว่าแผงไหนไม่บอกแผงไหนมันไม่ว่าพี่ผมต้องปลดแผงโซล่าทั้งแถวของบนหลังคานั้นนะออกมาแล้ววางไว้ที่เรียวก่อนแล้วเสร็จปุ๊บผมต้องปลดสายของตัวแผงอะแยกออกจากกันทั้งหมดเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวมิเตอร์มาจิ้มสองข้างบวกลบเห็นภาพปะแล้วกว่าเราจะรู้ว่าพี่เราปลดแม่งทุกหลังคาแล้วอะ จริงๆ process ที่นานคือ process ถอดไอ้ที่ตรวจสอบตอนที่จิ้มอะแป๊บเดียวถ้าเกิดสมมติว่าเราถอดเสร็จแล้วเราลงไปเปิดอะพี่สรุปคือไม่ได้ทำนะวันนั้น <laughs> แล้วคำถามคือถ้าเกิดระบบมัน on อยู่แล้วระบบสายไฟเราปลดอยู่คำถามคือเราจะทำงานอย่างนั้นจริงๆดิ safety อยู่ตรงไหนอะไม่ได้ยังไงต้องปิดระบบยังไงก็ต้องแยก string ก่อนแยกปลดสาย string เสร็จปุ๊บแล้วเราต้องแยกสายทีละเส้นเราจะไม่มาปลดทีละอันแล้วเราต่อแล้วเราปลดทีละอันไม่ได้อันตรายมากมันไม่ควร DC High Volt ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอันตรายฉะนั้นเราจะไม่ทำแบบนั้นยังไงทำงานพนักงานเราอะเขาอยากกลับไปอยู่กับลูกกับเมียเขา <laughs> เราต้องบอกเขาให้เขาทำงานแบบที่ safety ไม่ใช่ทำงานแบบไอ้นี่ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดความเสียหายขึ้นมามันไม่คุ้มหรอกกับชีวิตคนนี่คือความยากของ string นะที่ทุกคนจะบอกว่าง่ายแต่ปิงพูดเลยว่าหน้างานจริงอะไม่มีคำว่าง่ายหรอกฉะนั้นน่ะถ้าเกิดบอกว่าระบบ string inverter ดูแลง่ายกว่าเถียงไปขัดดิ้นเลยนะเพราะถ้าทำมาเนี่ย microinverter เนี่ยเอาจริงทำง่ายกว่าเยอะไม่ต้องติดระบบใช้เวลาสั้นกว่าเข้าทำครั้งเดียวแล้วจบนี่คือประสบการณ์จริงไม่ได้ปรักปรำนะเราก็ไม่ได้ให้แบบไม่ได้แบบจะขายของนะแต่มันคือสิ่งที่เราเจอจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบแม่งโคตรต่างเลย
Enphase Microinverter รับประกันยันลูกบวช